สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Prasong farm ครับวันนี้เดี๋ยวผมพาพี่น้องมาชมวัวบรามันเลือดสูงๆนะครับสวยๆพอดีนัดกับเจ้าของไว้แต่เจ้าของไปธุระข้างนอกนะครับก็บอกข้อมูลไว้เดี๋ยวผมบอกรายละเอียดแล้วก็บอกราคานะครับ พี่ครับไอ้ตัวนี้สายไหนพี่
เป็นสาย ซี วาย
สาย ซี วาย เนาะมันท้องกี่เดือนแล้วพี่
ห้าเดือน
ท้องห้าเดือน
เอาฮะเจ้าของ
ไอ้ลูกในท้องเป็นลูกตัวไหนพี่
เจ้าของจะบอกห้าเดือนผสม
ครับ
ผสมอะไรเนาะอะไรเมื่อกี้แกบอก
ไอ้คาสโนวา
คาสโนวาไว้
อ่าตัวนี้ผสมคาสโนวา
ผสมคาสโนวาไว้ เป็นงัวสาวลูกแรก
วัวสาวลูกแรกตรวจท้องได้นะพี่เนาะ
ท้องแรก
เดี๋ยวผมพาเดินดูอ้อมๆไอ้ตัวนี้เจ้าของเปิดไว้เท่าไหร่พี่
สิบแปด
ตัวนี้เจ้าของเปิดไว้สิบแปดส่วนเบอร์โทรเดี๋ยวผมเอาขึ้นให้ทีหลังนะพี่เนาะ
ต่อรอง ต่อรองได้ ต่อรองได้
ครับต่อรองได้มาพี่เดี๋ยวผมขอเดินอ้อมๆดูสักหน่อย พอดีเจ้าของออกไปธุระยังมาไม่ทันเนาะ ถ่ายให้พี่น้องดูคร่าวๆครับ ท้องประมาณห้าเดือนนะพี่เนาะ
ห้าเดือน
ครับ ห้าเดือน
ประกันท้อง
ประกันท้องถ้าพี่น้องท่านใดสนใจก็เดี๋ยวมาดูวัวถ้าชอบก็เดี๋ยวต่อรองกับเจ้าของเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์เจ้าของให้อันนี้พี่พี่สูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบสอง
พี่สูงร้อยเจ็ดสิบสองวัวนี่ก็มีร้อยห้าสิบได้เนาะอย่างต่ำๆเกินนะเนาะ
เกินแล้วไปร้อยห้าสิบห้าร้อยหกสิบไปหรอวะ
เนาะ ครับวัวก็สูงอ่ะนะครับ
ดูท้ายด้วยมองไม่เห็นพี่เลยนี่
ครับ ท้ายสูงพอสมควร
นะมันยืนไม่ยืดนะเอายืนยืดนะลูก
ลองยืนเชิดๆลูก
เชิดด้วย
คุณเนาะพี่เนาะเชื่องเนาะ
เชี่ยงนะไม่ใช่เจ้าของจับได้
เชื่อง
ดูอกเผาดูไหมฮะ
เจ้าของไม่ได้ตีเอฟไว้เนาะพี่เนาะไม่ได้ตีเบอร์ไว้
ไม่ทำอะไรอย่างเลยคนเฒ่าไม่สนใจแหละต้อง
ครับคุณเท่าไม่ได้ทำไว้ครับ
เลี้ยงอย่างเดียว
ครับ อีกอีพอไปพี่ดูอีกตัวหนึ่ง
ตัวนี้เป็นลูกสติงเล่
ครับตัวนี้เป็นลูกสติงเลสองศูนย์หนึ่งเนาะ
ครับ
ลูกสติงเลสองศูนย์หนึ่ง ตัวนี้ก็
นี่แม่เป็นลูกของสาวตัวแรก
คือแม่เขาคือตัวนี้เนาะพี่เนาะ
นั่นแหละตัวนั่นแหละซื้อมาสาย
แม่เขาตัวนี้
แกบอก
แม่สายไหนพี่ที่แกบอกไว้กิน
แกก็บอกสาย K K F
เออ เอส เค
S K สาย
อ่าแม่สายเอส
S K
เค ครับ
เป็น มาจาก ร้อยเอส
ตัวนี้มาจากรอยเอสแม่สาย เอส เค เนาะซื้อมาจากรอยเอสส่วน
ตัวนี้ผสม
ลูกเขาสติงเลสองศูนย์หนึ่ง
ผสม เค
เค เอฟสามหนึ่ง
เอฟ หก สามหนึ่งไว้
ครับ ตัวนี้ผสม เค เอฟ สามหนึ่ง
สี่เดือน
ตัวนี้สี่เดือนเนาะ ส่วนแม่เขาผสม เค เอฟ
ผสมหกแปด
หกแปดครับ พี่ดูไล่ดูไอ้หนุ่มน้อยได้ไหมพี่ลูกวะ
ได้ได้
ครับเดี๋ยวจับให้ดูหนุ่มน้อยพร้อมครับ
ตัวนี้เป็นลูกสามหนึ่ง
ตัวนี้เป็นลูก เคเอฟสามหนึ่งเนาะ
สิบเดือน สามหนึ่งสิบเดือนส, สงกรานต์นี่ครบขวบ มาลูก
อ๋อสงกรานต์ครบขวบ
มายังไม่มีชื่อเลย
มีชื่อไหมตัวนี้
ยังไม่มีเลยไม่รู้จะตั้งชื่ออะไร
ตัวนี้ยังรอเลยครับตัวนี้เจ้าของยังไม่ยอมใจอ่อน
ดูหาง ดูโคนหางเลยครับ
เนาะเนี่ยครับ ลูก เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับ
ดู
อย่างหนาอย่างหล่อเลยเนาะ
ดูหางได้ครับ
ครับ
หางล้นฝ่ามือ
วัวมันไม่เคยกินหัวอาหารเนาะ
ไม่มีมีแต่ยาก็เปียกผลไม้นิดหน่อยเสริมครับ
มีแต่ ครับยากับเปลือกผลไม้ แกยังไม่ทันทำพยาธิหรอวะพี่เนี่ยเนาะลูกมันน่ะ
โอ้แกไม่คงคนเฒ่าเนาะ
ครับ
เลี้ยงตามนั่นไป ไม่รู้ตามทฤษฎีการฉีดยาการบำรุงดอก
อีตัวนี้ชื่ออะไรพี่นี่ตัวลูกสติงเลนนี่พี่
บาวนี่
อ๋อบาวนี่ ตัวตัวนี้เจ้าของแกลองไว้เท่าไหร่พี่
บาวนี่บาวนี่ แกลอยสามแสนห้า
ครับแกลองไว้สามแสนห้า
ต่อรองเอา
ใครใครชอบใครต่อรองเอานะแต่บอกพี่น้องก่อนว่าวัวมันไม่ได้ตีเบอร์นะพี่เนาะมันไม่ได้จดเอฟ
ไม่ได้ตี
แต่มันสวย คือเลือดร้อยหลายๆฟาร์มบางตัวมันก็ ไม่สวยขนาดนี้เนาะ
มันยืนด้วย
พี่
ไม่สวยเท่าหรอกมันเป็นลูกนอกได้เลยนะ
เนาะ ครับ มันเป็นลูก
ตามที่เราเห็นงัวเห็นอะไรมาเนี่ย
ครับ
พี่ก็อยู่กับงัวมาตั้งยี่สิบกว่าปีเลยเนาะ
ครับ
อยู่สมัยตั้งแต่งัวหูลุงลุงมานู่นเนาะ
แกไม่ได้ตีใบเนาะต้องบอกพี่น้องก่อนเนาะไม่มีใบ
ไม่มีใบ
ไม่มีใบ แต่ถ้าไม่มีใบบางบางท่านอาจจะว่าราคาเชิงสูงแต่ว่ามัน
ตัวนี้ตัวนี้ลูกสองขาทอง
ครับ คุณภาพมันก็ตามราคาที่เจ้าของแกล่องนะพี่เนาะ มุมนี้อาจจะย้อนแสงสักนิดนึงเดี๋ยวผมหามุมก่อน
ตัวนี้ลูกสองขาทอง
อ๋อตัวนี้ลูกสองขาทองครับ ครับดูดูช่วงท้ายมัน ใหญ่มากพี่ลองเป็น background ได้ไหมพี่ เป็น background ข้างหลังจังหน่อย
ตัวนี้มันไม่ค่อยได้จับนะแต่ของแกบอก
อ๋อมันไม่ค่อยคุ้น
มันมันปล่อยไงตัวนี้เบานี่
บราวนี่ ท้ายมันก็เผลอๆก็เกือบร้อยหกสิบได้แหละเนาะ
ไม่อยู่หรอกพี่วะ
ครับ มันใหญ่มันหนาตัวนี้ตัวนี้มันหนามากตัวนี้ใหญ่
หนังดี โคนหางแต่ละตัว
หัว หัวลูกสองอันนี้คือแม่รักเขาเนาะ
แม่รัก
ครับต้นเหล่า ต้นเหล่าเป็นสาย เอส เค อ่าเราทวนอีกรอบหนึ่งเนาะ
แล้วก็ลูกเป็นสาย
ไอไอตัวผู้นี่ลูก
สายสติงเล่
เค เอฟ สามหนึ่ง
เป็นสายสติงตัวที่สองเป็นสติงเล่
อ่าตัวอีแม่นี่บราวนี่นี่คือสติงเล
อ่า
อ่าทอง เค เอฟ สามหนึ่งครับไอตัวผู้ไอตัวผู้น้อยนี่คือ
เอฟสามหนึ่ง ลูกสามหนึ่ง
เคเอฟ สามหนึ่งครับ
นี่แม่เขา
อันนี้แม่เขา ตัวแม่เขาเชื่องดีเนาะพี่เนาะ
เชี่ยงทุกตัวน่ะ
ไอ้บราวนี่มันไม่ได้จับเนาะ
มานี่มันไม่ได้จับ
ครับบราวนี่ไม่ได้จับ
มันเป็นปล่อยเดินอยู่นี่ไงมันไม่ไปไหนไงปล่อยได้
ครับ ส่วนตัวนี้ทองคาสโนวาเนาะพี่เนาะตัวนี้
คาสโนวาประกันห้าเดือน
ครับประกันห้าเดือน
ประกันท้องทุกตัว
ประกันทุกตัวเนาะ
กันท้องทุกตัวเจ้าของแกบอก
ถ้าชอบตัวไหนก็
โทรมาคุยกันเอา
โทรมาคุยกับเจ้าของเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์เจ้าของไว้ให้นะครับ นี่ครับแม่หลักเขาอ่ะ พี่น้องดูอีกรอบหนึ่งครับ แม่หลักเขา แต่เป็นวัวไม่มีใบ นี่ครับเป็นวัวไม่มีใบไม่ได้ตีไม่ได้จด ถ้าพี่น้องท่านใดสนใจก็เดี๋ยว
นี่ดูถ่ายตอนนี้ดูเด็
ชอบ ก็ทักมาหาเจ้าของ
ตอนมันยืนหันหน้ามาด้วยนี่ไอ้รูปรอเลย
แต่หน้าตาเหมือน เค เอฟ สามหนึ่งมากเลยเนาะเหมือนพ่อมันมากเลยเนาะไอเนี่ยครับ ไอตัวนี้ผมก็ชอบนะครับแต่เจ้าของ <laughs> ยังไม่ทันใจอ่อน <laughs> ครับกำลังประล้อเจ้าของอยู่ตัวนี้
กำลังปะล้อไปอยู่
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวถ้าพี่น้องสนใจ ก็เดี๋ยวโทรตามเบอร์ที่ผมขึ้นให้นะครับพอดีเจ้าของ ไปธุระอยู่ยังไม่ทันมาพอดีผมก็รีบด้วยก็เลยขอถ่ายก่อนแล้วก็บอกเบอร์ อ่าจะขึ้นเบอร์ให้พี่น้องก็บอกรายละเอียดพี่น้องคร่าวๆ อ่าส่วนถ้าพี่น้องท่านใดสนใจก็เดี๋ยวโทรมาสอบถามเจ้าของอีกทีนึง อ่ามันจะมีคลิปอีกคลิปหนึ่งที่ พี่น้องจะให้ผม ช่วยขายให้นะครับพอดีอยู่ไกลผมไปถ่ายไม่ได้ พอดี เอฟ ซี ก็เลยส่ง วิดีโอมาให้เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมขอแปะ ในคลิปนี้ด้วย เผื่อพี่น้องท่านใดอยู่ใกล้ๆหรือว่าชอบก็เดี๋ยว จะได้ ดูข้อมูลก็สอบถามข้อมูลอีกทีนึงนะครับ
เปิดแบ่ง บรามันลูกผสมสีแดง โบ๊ทเข้มๆแดงเข้มๆเลยค่ะ โครงสร้างสวยใหญ่ เป็นวัวสาว ลูกแรกค่ะ ลูกตัวผู้ลูกอายุประมาณสองเดือนครึ่ง โครงสร้างใหญ่สวยสีแดงเข้มเม็ดสีเข้มสูงประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบวกลบค่ะ เป็นวัวสาว ลูกแรกนะคะ พร้อมใบ เอฟ หนึ่ง นะคะตอนนี้สถานะ รอใบ F ค่ะ เปิดแบ่งในราคา ห้าหมื่นสองพัน บาท ราคานี้ต่อรองได้นะคะ วัวอยู่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะตำบลวังด้ง หรือว่าอยู่ใกล้ๆเขาชนไก่นะคะเจ้าของขายเองค่ะ วัวสวยโครงสร้างใหญ่สีเข้มๆเลยค่ะเม็ดสีเข้มๆเลย ลูกหนาลูกล่ำนะคะ แม่น้ำนมดีเป็นลูกแรกสดๆนะคะเจ้าของขายเองค่ะ รับประกันตำหนินะคะ แม่มี นมติ่งหนึ่งติ่งค่ะ เป็นวัวสาวลูกแรก สีเข้มๆสำหรับคนที่ชอบสีแดงนะคะตัวนี้แดงเข้มเลยค่ะ สีสวยแล้วก็โครงสร้างใหญ่เหมาะสำหรับ ทำแม่บอกแม่พันธุ์นะคะให้ลูกสวยค่ะลูกหนาลูกล่ำค่ะ ตอนนี้สถานะรอใบนะคะ เอฟ หนึ่ง เปิดแบ่งนะคะเจ้าของขายเองนะคะ สนใจมาดูตัวจริงได้นะคะ สวยโครงสร้างสวยใหญ่ค่ะ ลูกเกิดจาก พ่อนะคะ บรามันเลือดร้อยค่ะลูก หน้า โครงสร้างใหญ่ๆนะคะ ลำตัวลึกค่ะลูกสวยค่ะลูกตัวผู้นะคะอายุสองเดือนครึ่ง สนใจนะคะ สามารถสอบถามได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า สอง ห้า หก แป้งนะคะ เจ้าของขายเองนะคะ